สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้เป็นวิดีโอสาธิตการจัดสายเครื่องแบรนด์ เครื่องแบรนด์ก็คือเครื่องพวก Acer Dell HP Lenovo อะไรพวกเนี้ยนะครับที่มันประกอบมาจากโรงงานแล้ว เราจะมาจัดสายกันนะครับขั้นตอนแรกก็คือถ่ายรูปพวกขั้วต่อหัวต่อสายต่างๆ ภายในเครื่องไว้ก่อนว่ามันเสียบลงตรงไหนนะครับ เพราะว่าเราจะรื้อมันออกมาจัดสายใหม่นั่นเองบางคนบอกเฮ้ยเอ้าตอนประกอบไอ้นี่เสียบลงตรงไหนวะก็มาดูรูปที่ถ่ายไว้ตอนแรกได้นะครับพอถ่ายรูปไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็รื้อครับทุกเส้นทุกสายทุกหัวทุกขั้วรื้อมันออกมาให้หมด ดึงมันออกมาดึงมันอ่ะดึงออกมาให้หมดเลยแต่ดึงอย่างถูกวิธีนะไม่ใช่แบบมีตัวล็อกไม่บีบตัวล็อกอะไรแบบนี้มันพังนะครับก็ดึงกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็กำลังดึงสาย SATA ออกนะครับสาย front panel แล้ว ดึงมันออกมา ดึงมันออกมาสายพวกเครื่องแบรนด์ก็ดูกันดีๆนะบางเครื่องมันเป็นเส้นเล็กๆหลายๆเส้นก็ ขอให้โชคดีตอนต่อกลับ <laughs> cable tie นะครับ cable tie ก็ตัดมันไปครับพอเราจะจัดสายใหม่ไงเราก็ตัดไอ้ที่มันรัดของเดิมทิ้งไว้ออกก่อนตัดไปทีนี้ คลี่สายมันออกมาให้มันเป็นเส้นๆให้มันดูดีหน่อย สายพัดลม ยาวเหลือเกินมึงเนี่ย คลี่ออกมาอีกมีสายอะไรอีกสายไฟเลี้ยง CPU อย่างเช่นแบบนี้นะครับสายไฟเลี้ยง CPU เนี่ยมันสวยดีอยู่แล้วมันยาวพอดีอยู่แล้วมันม้วนมาดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันบางทีอาจจะยังไม่ต้องถอดเลยด้วยซ้ำก็คือทิ้งมันไว้ปล่อยมันไว้อย่างนั้นต่อมาเรามายุ่งกับพัดลมบ้างครับพัดลมเคสเนี่ยแหละอย่างแรกเลยสายไม่รู้พี่แกจะให้ยาวไปไหนเหมือนเอาไว้ต่อกับอีกเคสหนึ่งได้ก็ถอดตัวพัดลมออกมาครับถอดขันน็อตมันออกมาเทคนิคของผมนะครับก็คือเอาสายนี่แหละม้วน รอบตัวมันเองม้วนรอบไปก็คือเหมือนเวลาเราเก็บปลั๊กไฟที่ม้วนม้วนพันๆรอบมันไป แล้วก็เหลือสายไว้ติ่งหนึ่งไว้เสียบลงเมนบอร์ดนะครับเหลือไว้ให้มันเสียบได้พอเสียบได้ไม่ต้องเหลือไว้เยอะแล้วก็ไม่ต้องเหลือไว้สั้นไปจนมันตึงนะครับพอม้วนเสร็จแล้วก็อาจจะตีเกลียวสายนิดนึงเพื่อความสวยงาม เวลามันม้วนไปแล้ว เสร็จแล้วก็ม้วนม้วนเข้าไปตีเกลียวเข้าไปตีเกลียวไปเรื่อยๆครับ จนกว่าท่านจะพอใจครับตีเกลียวไปเรื่อยๆครับนะจุดนี้ใกล้ละใกล้ละ ได้ละนั่นแหละความยาวเหลือประมาณนั้นกะดูอีกที เสร็จแล้วเอา cable tie รัดไปครับเอา cable tie รัดสายก็คือรัดสายตัวมันเองเข้าไป ถ้ารัดไม่ได้ก็ไปรัดกับรูน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอรัดแล้วก็จัดสักนิดนึงเอาคีมขึ้นมา ตัด cable tie ครับใครไม่ตัดก็ไม่ว่าครับแต่ตัดจะสวยกว่าเสร็จแล้วก็ยึดพัดลมกะเข้าไปนะครับด้านเดียวกับตอนที่เรากะ ไว้นะจ๊ะเพราะว่าถ้าเรายึดผิดด้านมันจะเสียบลงบอร์ดไม่ได้เพราะสายมันจะไม่ยาวพอ ก็ ขันน็อตไปครับ ขันไปเรื่อยๆไม่รีบ บางเคสมันมีพวกสลักยึดอะไรก็ดีไปใส่กึ๊บเสร็จแต่นี่ขันน็อตไปครับขันไปเรื่อยๆครับขันไปเรื่อยๆเสร็จแล้วจัดสายนิดนึงจัดสายนิดนึง จัดเข้าไป ยัดมันเข้าไป ยัดเข้าไปเอาสายมาเสียบลงบอร์ดเสียบนั่นแหละช่องนั่นแหละเสียบลงไป เสียบแล้วเรียบร้อยนะครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังมีเอาไขควงมาแงะอยู่อีกนิดนึงมันยังไม่สวยเป็นที่พอใจนะต่อมาเราไปยุ่งกับสาย USB 3 หน้าเคสกันบ้างนะสาย USB 3 หน้าเคสมันเป็นสายที่ใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปยุ่งกับสาย front panel สาย front panel นะครับคือมันยาวดีพอดีอยู่แล้วอะเราไม่ต้องไปทำอะไรมันมากเราก็เสียบมันกลับที่เดิมลงไป เสียบด้านไหนทีนี้กูนั่นแหละด้านนั้นแหละ เสียบกลับเข้าไปนะครับคืออันนี้มันโค้งตีโค้งมาสวยงามอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันจริงๆตอนแรกก็ไม่ต้องถอดก็ได้กลับมายุ่งกับสาย USB 3 อีกรอบ แล้วก็ไปยุ่งกับสาย อ้าวฉลากไม่แคร์ครับประกันอะไรไม่มีเครื่องนี้ประกันหมดแล้วเครื่องเก่าบึ้มมันทิ้งซะฉลากอะไรทั้งหลายเนี่ย แกะไม่ออกไง ไปหยิบ item มา item อะไรวะ ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจออยู่ item ที่ได้ก็มาก็คือกรรไกรครับตัดแม่งเลย มีคนเดินผ่าน ยังไม่อยากออกอีกตัดครับตัดมันไปครับตัดมันให้สุดเลยครับยัง ออกยังออกแล้วนั่นแหละนะครับทิ้งไป สายนี้สายสวิตช์เปิดฝาเคสนะครับสวิตช์เตือนฝาเคสเสียบลงไปก่อนอันนี้อันนึงกูเห็นอีกอันนึงไม่พอใจบึ้มมันทิ้งซะอันนี้สายสวิตช์ recovery นะครับเดินไปทางไหนดีเนาะหารูหาทางให้มันไปให้มันสวยงาม มายุ่งกับสาย USB สาย SATA แม่งเกะกะหรือออกแม่ง ทางไหนดีทางไหนดีเสียบมันกลับลงไปก่อนคือถ้าไม่รู้เสียบมันกลับไปหาที่เดิมมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดดูอีกทีว่ามันไปทางไหนนะตอนนี้ก็เสียบสาย24 pin ลงไปแล้วก็จัดให้มันดูเป็นก้อนๆสาย USB 3อีกแล้วรู้สึกจะวันนี้จะมีปัญหากับสาย USB 3 เสร็จแล้วก็เสียบมันลงไป รู้สึกมันสายมันเริ่มไปทางเดียวกันนะครับเราก็รัดให้มันไปทางเดียวกันเลยนะครับเป็นตุ้มๆก้อนๆใหญ่ๆอย่าให้มันไปหลายๆทางหลายๆเส้นเส้นไหนไม่ได้ใช้ก็รัดมันเก็บไว้นะครับอย่างเช่นตรงนี้สาย SATA เรามีได DVD ตัวเดียวเราไม่มี floppy disk ไม่มีหัว Molex อะไรเราไม่ต้องใช้เราก็รัดมันเข้าไปแล้วก็ยัดมันลงไปครับ ม้วนๆยัดๆนั่นแหละนั่นแหละ เสียบได DVD นะครับเสียบตูดได DVD สายที่เหลือแล้วก็ยัดไปช่องอะไรวะ floppy disk ที่ไม่ได้ใช้นะครับเห็นไหมแล้วก็จัดสายไปแล้วเรียบร้อยทีนี้เรามีสาย Switch Recovery เราก็ได้ทางว่ามันจะไปกับสาย USB แล้วทีนี้มายุ่งกับสายพัดลม CPU บ้างมันไม่สวยทีนี้เราจะลองม้วนรอบตัวมัน ยาวไม่พอจบละจบละ ทำเป็นก้อนๆตุ้มๆก็ได้ รอบสายมันเองกันแหละ ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป เสียบลงบอร์ด เสียบแล้ว ตุ่มมันไม่สวยจัดนิดนึง สายพอร์ตปรินเตอร์ LPT มันใหญ่มันเกะกะมันพับดูลองพับดูเหมือนสาย เมื่อก่อนใครเคยใช้ Hard Disk IDE จะรู้การพับสายนะครับ ถามน้องมัน ใช้ไหมพอร์ตปรินเตอร์เนี่ยน้องมันบอกไม่ใช้ครับไม่ใช้พี่ไม่ใช้ไม่ใช้ หา item อยู่ตอนนี้กำลังหา item อยู่ กำลังหา item อยู่ item ที่กำลังจะได้มาเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว item ที่ละครีมครับรื้อแม่งเลยครับเส้นไหนไม่ได้ใช้เราลื้อมันทิ้งไปครับพอร์ตปรินเตอร์แบบนี้น้องบอกเฮ้ยเครื่องนี้ผมว่าพิมพ์งานเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะพอร์ตปรินเตอร์ไม่ใช่รื้อออกครับ ไปครับบินไป ต่อมามายุ่งกับสาย Recovery อีกแป๊บหนึ่ง เอาสาย SATA ได DVD กลับมาทำให้มันตรงๆหน่อยให้มันสวยๆหน่อยแล้วก็เสียบกลับไปที่ได DVD เหมือนเดิม พอเสียบกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ยัดไปครับยัดไปในช่องที่ไม่ได้ใช้นั่นแหละเพราะเราไม่มี floppy disk แล้วสมัยนี้ไม่มีใครใช้ floppy disk ละแล้วก็ยัดมันเป็นช่องเก็บของไปแทนนะครับพอร์ตไหนอะไรทีนี้กูมันมี5พอร์ตนั่นแหละพอร์ตไหนวะ ซองอยู่ซองอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง ใช่พอร์ตนี้ป่าวะใช่ป่ะใช่เปล่าอ้าวยังอีกพอร์ตนั่นแหละนั่นแหละใช่แหละพอร์ตแล้วแหละ ทีนี้ยุ่งกับอะไรต่อยุ่งกับอะไรต่อยุ่งกับสาย Recovery ต่ออีกแป๊บหนึ่งทีนี้นะครับสายพวกสายเส้นเล็กๆเนี่ยเราก็รัดมันไปกับสายเส้นใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นสายเตือนฝาเคสมันเล็กกว่า แล้วก็รัดมันไปสาย front panel นั่นแหละมันไปด้วยกันได้มันอยู่ด้วยกันได้ รัดมันเข้าไปนะครับ cable tie เนี่ยมีก็ใช้ไป หมดก็ซื้อใหม่นะจ๊ะ <laughs> นี่นะครับรัดเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่รัด cable tie เข้าไปเรื่อยๆสายตัว Recovery นะครับก็เนี่ยแหละให้มันเดินขึ้นมาเห็นป่ะเราเริ่มรู้ทางมาแล้ว ขึ้นมาตามสาย front panel แล้วก็ข้ามมาที่สาย USB 3 แล้วก็ขึ้นมาพร้อมกับสายไฟ power supply อะไรแบบนี้นะครับ แนวทางของผมคือให้มันมาเป็น เส้นใหญ่ๆเส้นเดียวอ่ะก้อนใหญ่ๆก้อนเดียวเลยไม่ใช่แบบเส้นนี้เดินไปอีกทางนึงเส้นนู้นเดินไปอีกทางนึงมันจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็รัดมันขึ้นมาเรื่อยๆครับเห็นไหมรัดมา3อันแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ก็รัดมันเข้ากับสาย USB 3 นี่ ส่วนไอ้ฉลากอันนั้นที่ผมไม่บึ้มเพราะว่ามันเป็นรัดรอบสายอยู่แล้วมันไม่ได้ขึ้นมาเป็นติ่งให้มันเกะกะนะผมก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนั้นให้อภัยมันให้มันอยู่ที่เดิมของมันไปนะครับ cable tie cable tie หมด หาเพิ่มหามารัดเพิ่มรัดเข้าไปครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวหมดครับหมดก็ซื้อใหม่ครับ cable tie เนี่ยเพื่อความสวยงามเราทำได้แทบทุกอย่าง เราจัดให้มันพอเข้ารูปนิดนึงดูว่าสายมันตึงประมาณไหนนะครับรัดเพิ่มเข้าไป รัดเพิ่มเข้าไปรัดเข้าไปดึงครับดึงจัดตุ้มนิดนึง อย่ารัดแน่นเกินไปนะครับ cable tie เนี่ยรัดให้มันพอตึงๆมือคือถ้ารัดแน่นเกินไปสายมันอาจจะบีบแล้วมันก็ไม่ดีต่อสายด้วยแล้วมันก็ไม่ดีต่อความสวยงามด้วยเพราะเราจะเห็นสายมันเป็นปล้องๆอ่ะ ใครคิดถึงแบบ เนื้อไก่เนื้ออะไรที่มันโดนรัดอ่ะเข้าใจไหม <laughs> ไม่รู้ดิผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะพูดเรียกว่าอะไรยังไงดีนะครับ รัดเข้าไปยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะเพื่อความสวยงามเราทำได้ ต่อมาเรามายุ่งกับสายไดรฟ์ DVD นิดนึงนะครับจัดให้มันดูสวยงาม เงียบ เห็นไหมเริ่มดูดีกว่าตอนแรกแล้ว เสร็จแล้วนะครับก็ตัดครับ cable tie เนี่ยตัดมันไปเลยครับปลายเนี่ยเราไม่ได้เก็บไว้ทำอะไรอยู่แล้วเราจะดึงเพิ่มก็ไม่ได้อยู่แล้ว คือคงไม่มีใคร reuse cable tie เส้นเล็กๆแบบนี้นะคือถ้าเส้นใหญ่มันน่า reuse ครับแต่เส้นนี้ไม่ควรครับจริงๆ ต่อมาเรามายุ่งกับสายฮาร์ดดิสก์บ้างเสียบมาลงไปคือมันสวยดีอยู่แล้วเราไม่ต้องมาทำอะไรมันมันเอาไว้อย่างนั้นได้เลยนะ ครีมกู ไปวางโน้นมันหมุนไม่ได้มันหมุนถ่านไม่ได้ มายุ่งกับสายได DVD นิดนึงนะครับ คือมันไม่ยอมเข้ารูปบางทีเราก็เอา cable tie มาครับรัดมันเลยครับคือตอนแรกถ้าบอกว่ามันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองเราอาจจะไม่ต้องรัดก็ได้แต่ถ้าบอกว่าจัดแล้วมันไม่ยอมอยู่ในที่ของมันที่มันควรจะอยู่หรืออยากให้เราอยู่อยากให้มันอยู่เนี่ยแล้วก็ cable tie รัดเลยครับไม่มีอะไรยาก รัดแล้วเรียบร้อยเห็นป่ะเริ่มสวยงามเริ่มโลกแล้ว มองดูอีกนิดนึงมองดูอีกนิด มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สาย front panel ต้องจัดอีกนิดนึงให้สายมันไปทางเดียวกันแล้วมันไม่พันกันนะครับคือมันเดินตรงขนานกันไปทุกๆเส้นนะครับไม่ให้มันพันแบบเส้นนี้มันพับไปทางนู้นทางนี้นะครับไม่ให้มันพับกันต่อไปไปยุ่งกับสายฮาร์ดดิสก์อีกนิดนึงมันมุดอยู่เรายัดมันลงไปข้างล่างครับมันพันๆอะไรเรายัดลงไปข้างล่างครับข้างล่างมันมีที่ว่างเราสามารถยัดได้ครับเห็นป่ะดูเรียบร้อยกว่าเดิมนิดนึง ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้อีกตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ หมุนดูหมุนดูหมุนดูไปเรื่อยๆดูความเรียบร้อยสายเส้นนี้เราบึ้มทิ้งไปแล้วไว้อะไรมันแป๊บขั้นตอนแรกของเราคือบึ้มมันทิ้งไปครับ แล้วมาดูสรุปกันบ้างดีกว่านะครับสรุปว่าเราควรจะทำอะไรยังไงบ้างสายพัดลมนะครับสายพัดลมม้วนรอบตัวมันเองเหลือสายความยาวพอดี นะ เสียบลงบอร์ดไป ชี้อยู่นั่นแหละ สาย front panel นะถ้ามันยาวพอดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเห็นป่ะมันออกมาจากรูตรงนั้นแล้วก็เสียบมันได้เลยแล้วก็จัดเอา cable tie รัดๆให้มันไปเป็นพวกเดียวกันก้อนเดียวกันสายเส้นเล็กๆแล้วก็รัดเป็นสายเส้นใหญ่ๆ ให้มันดูเป็นเส้นเดียวกันสาย power supply ก็เช่นเดียวกันเห็นป่ะด้านบนนี้นะครับก็รัดมันออกมาให้หมดทั้งสายไดดีวีดีสายเสียบลงเมนบอร์ดสายนู่นสายนี่อะไรแบบนี้ เห็นป่ะให้มันเป็นก้อนเดียวกัน สายอะไรที่มันยาวดีอยู่แล้วนะก็ไม่ต้องไปแก้มันออกมานะมันมาจากโรงงานมันสวยดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรมันครับปล่อยมันไว้งั้นแหละ ไม่ต้องถอดมันด้วยซ้ำจริงๆหมุนอีกรอบสาย USB ที่เราจะมีปัญหากันวันนี้สาย SATA ทั้งหลายมันเป็นสายแบนๆแล้วก็เดินมันมาทางเดียวกันแต่อย่าให้มันพันให้มันเป็นเกลียวให้มันอะไรให้มันเรียบมาด้วยกันนะครับ สายเส้นไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ยัดไว้ในรูนั่นแหละครับเนี่ยอย่างเช่นสาย floppy disk สมัยนี้ไม่มีใครใช้แล้วยัดไว้ครับยัดไว้นั่นแหละเอาไว้ในนั้นแหละไม่ต้องให้มันออกมาพบกับโลกภายนอกอีกหรือจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้ไม่มีใครว่าแต่ระวังมันช็อตแค่นั้นตามนั้นนะครับ น่าจะเสร็จแล้วเนาะเก็บครีมเก็บไขควงเก็บนู่นเก็บนี่ หาฝาเคสแป๊บฝาเคสกูไปไหน คือ ฝาเคสอยู่ไหนหมุนรอบห้องแล้วหมุนรอบห้องฝาอยู่ไหน ฝาเคส อ๋ออยู่ข้างๆบนโต๊ะเนี่ยแหละ ดีครับดีปิดครับปิดฝาครับจบครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ facebook.com/lefitv หรือว่าทางช่อง YouTube นี้แดงปลาสวรรค์ลังสิริกดไลค์กด Subscribe กันไปเลยสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ